มาดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาก็มีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนใช้เครื่องยิง M79 และปืนสงคราม ยิงโจมตีจุดตรวจอส.ที่จังหวัดยะลา แต่ว่ากระสุนพลาดเป้านะคะ ถูกบ้านประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนั้นได้รับความเสียหายค่ะ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบบริเวณจุดตรวจอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือจุดตรวจสะพานดำอำเภอเมืองยะลา หลังจากเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมามีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนใช้เครื่องยิง M79 และอาวุธปืนสงคราม เข้าโจมตีจุดตรวจอส.แล้วก็มีการยิงประทะกันประมาณ 10 นาทีค่ะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นต้องล่าถอยแล้วก็หลบหนีไป จากการตรวจสอบก็พบว่าเหตุการณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึก กลุ่มผู้ก่อเหตุมีเป้าหมายโจมตีแล้วก็ยิงถล่มจุดตรวจแต่ว่าเครื่องยิง M79 นั้นพลาดเป้าหมายไม่ลงไปในจุดตรวจค่ะ ไปตกอยู่ข้างบ้านประชาชนแทนก็ทำให้บ้านเรือนนั้นได้รับความเสียหายเล็กน้อย เจ้าหน้าที่อส.ก็ให้ข้อมูลนะคะว่าช่วงเวลาเที่ยงคืนขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังเปลี่ยนเวรก็ได้ยินเสียงระเบิดลูกแรกดังขึ้น ถัดมาไม่ถึง1นาทีค่ะ ก็ได้ยินเสียงลูกที่2พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด เจ้าหน้าที่อส.ซึ่งอยู่ในจุดตรวจจึงได้มีการยิงประทะกัน โดยเหตุการณ์ยิงประทะกันก็ประมาณ 10 นาทีก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะล่าถอยไป ส่วนจุดที่ฝ่ายตรงข้ามยิงปืนเข้ามาก็คาดว่ายิงมาจากฝั่งตรงข้ามแม่น้ำปัตตานีค่ะ
เมื่อคืนประมาณตี 12ได้ช่วงเปลี่ยนเวรพอดีเดินเข้าในห้องก็ได้ยินเสียงลูกแรกดังขึ้น พอดังขึ้นสักพักก็ไม่ถึงสัก1 นาทีได้ก็ลูกสองดังก็พวกนี้ยิงตอบโต้เลย
แล้วมันก่อนหน้านี้เราผิดสังเกตอะไรไหมครับมี
ไม่มีอะไร
ยิงตอบโต้ประมาณกี่นาที
ประมาณ10 นาทีได้
10 นาทีใช่ไหมครับ
ครับ ก็เสียงเงียบเสียงเงียบสักพักก็พวกที่ว่าเข้าแนวเขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งออกทางเนี้ย
มอเตอร์ไซค์ครับ
กับมอเตอร์ไซค์
ส่วนเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนฝ่ายตรงข้ามก็เล่าว่าเมื่อช่วงเที่ยงก็ได้ยินเสียงปืนและระเบิด ไม่ทราบว่ายิงมาจากฝั่งไหนนะคะ จึงหลบอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย กระทั่งช่วงเช้าก็พบว่ากำแพงบ้านเนี่ยถูกกระสุนเสียหายเล็กน้อยค่ะ
ป้าว่าจะดูก่อนเลยเห็นอสเขาเงียบถ้าอสเขาตื่นเต้นป้าก็หนีแล้วแหละก็ทำท่าจะหนีแล้วเหมือนกัน อ๋อเห็นอสก็เงียบเอ๊ะยังไงแต่ป้าก็ ไม่กล้าดูมาเยอะนะตรงหน้าต่างก็เที่ยวหลบปิดไฟหมดเลยทุกทีป้าจะนอนเปิดไฟ พอได้ยินเสียงป้าก็ปิดไฟหมดปิดผ้าม่านปิดอะไรไม่กล้าออก
ส่วนการติดตามตัวผู้ก่อเหตุขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็หาเส้นทางหลบหนีของผู้ก่อเหตุ เพื่อติดตามจับกุมมาดำเนินคดีค่ะ